เพื่อนๆ วันนี้แม่ปั่งจะพาทำขนมจีนนะ น้ำยาขนมจีน ตีนไก่นะจ๊ะ เนี่ยเราต้องโขลกพริกแกง เอาพริกแกงมาโขลกผสม ใส่ปลานะคะ ปลาต้มย่างดี นี่ เฮ็ดข้นๆ เราจะไม่ตำละเอียดมากนะคะ ตำละเอียดมากมันจะไม่เห็นตอนปลา อุ้ย <laughs> หลุดมือ นะ ผัดให้มันหอมๆก่อนนะคะ ผัดปลา เดี๋ยวเร่งไฟก่อน ผัดปลาที่เราโขลกไว้ให้มันหอม ใส่กะทิด้วยนะ แล้วก็ เราก็จะตัดเครื่องลงไปเลยนะ ใส่น้ำตาลไป ไม่ใส่เยอะ แล้วก็น้ำปลา หม้อที่เราตั้งไว้เดือดๆ แล้วก็เอาลงเลยนะคะ ซุปเปอร์ตีนไก่นะจ๊ะ นี่ สีสันมันก็จะน่ากินนะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องมาใส่ เราจะใส่เลือด ใส่เลือดไก่ไปด้วยนะ มันจะหอมขึ้นมา เดี๋ยวมาดูตามขั้นตอนเลยนะจ๊ะ ใส่เลือดใส่นี่เข้าไปแล้ว ทีนี้ก็เป็นทีของลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นปลาไป น่ากินไหม ซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยค่ะ โรยด้วยต้นหอม พริก แล้วก็ใบมะกรูด เป็นอันว่าเสร็จทับ เสร็จสรรพ ได้น้ำยาข้าวปุ้นเด้อจ้าเด้อ น้ำยาตีนไก่จ้า เสร็จแล้วเรียบร้อย ปิดแก๊ส เสร็จแล้วนะคะ นี่ น้ำยาขนมจีน ฝ่าละอองธุลีพระบาทไก่นะคะ เนี่ย ซุปเปอร์ตีนไก่นะ มา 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 พี่น้องมา มากินน้ำยาตีนไก่นำกันเด้อจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้แม่ปังด้วยนะคะ กินเป็นอาหารเที่ยงนะคะ อร่อยจ้า สวัสดีค่ะ